สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม CookieRunKingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำทีมลงด่าน episode ที่ สิบสอง ราชาวังแห่งแรงปรารถนานะ วันนี้เราจะใช้ในโหมดของความมืดนะคะ แต่ว่าโหมดปกติก็ใช้ทีมคล้ายๆกันนะ ไม่ได้แตกต่างกันมาก เราก็เลยตัดสินใจเล่นให้ดูโหมดหนึ่งแล้วกันนะสำหรับวันนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนไหนมีโหมดไหนมีด่านที่อยากจะให้เราลองไปเล่นให้ดูว่าเออยังไม่ผ่านเลยควรจะใช้ทีมแบบไหนดีก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูแล้วก็แนะนำให้ว่าเออด่านเนี้ยควรจะใช้ทีมแบบไหนนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูทีมที่เราจะใช้ในวันนี้กันก่อนดีกว่านะคะว่าเราจะใช้ทีมแบบไหนกันบ้างโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับด่านที่เราจะใช้ลงวันนี้นะคะจะเป็นด่านที่ สิบสองขีดสามสิบ นะเดี๋ยวเราไปดูทีมที่เราจะใช้กันวันนี้ก่อนดีกว่าค่ะสำหรับด่านนี้เนาะทีมที่เราจะใช้ลงนะคะเราจะใช้เป็นห้าตัวหลักนี้เลยนะตัวแรกนะคะจะเป็นคุกกี้ดาร์กช็อกโก้นะคะตัวนี้เราจะเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักนะจะเป็นท็อปปิ้งทั้งห้าชิ้นเลยนะคะส่วนออฟรองของตัวท็อปปิ้งนะเราก็จะเน้นไปที่พลังโจมตีนะก็จะตามนี้เลยนะคะตัวที่สองนะคะจะเป็นคุกกี้ฉลามเชอร์เบตนะตัวฉลามเชอร์เบตก็ถือว่าเป็นตัว damage หลักของทีมก็ว่าได้เนาะสำหรับตัวนี้เนาะสำหรับตัวท็อปปิ้งของตัวฉลามเชอร์เบตเราก็จะเน้นไปที่พลังโจมตีเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราจะให้มันตีแรงๆไปเลยนะสำหรับน้องฉลามเชอร์เบตตัวนี้เนาะสำหรับตัวออฟรองนะเราก็จะเน้นที่พลังโจมตีเป็นหลักนะคะก็ตามนี้เลยนะคะตัวที่สามนะคุกกี้ดอกปุยฝ้ายตัวนี้นะด้วยความที่ว่าน้องเป็นตัวสาย support เนาะเราก็อยากจะให้น้องออก skill บ่อยๆด้วยเพราะว่าเป็นแบบว่า sup ให้ทีมอะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้เป็นตัวท็อปปิ้ง cool time ทั้งห้าชิ้นเลยนะคะสำหรับตัวออฟรองนะเราก็จะเน้นไปที่ cool time เป็นหลักเลยนะอันอื่นก็ปะปายแล้วแต่ใครสะดวกแบบว่าสุ่มเจอแบบไหนเพราะว่ามันยากมากกว่าว่าจะได้แบบว่าออฟรองตามที่เราต้องการเนาะโอเคตัวที่สี่นะคะจะเป็นคุกกี้สายรักษานะจะเป็นคุกกี้เพียววานิลานะคะตัวนี้ใช้ท็อปปิ้ง cool time เหมือนกันเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นสายรักษาเราก็อยากจะให้มันออก skill heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมบ่อยๆจะได้แบบว่าช่วยให้เพื่อนร่วมทีมแบบไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยแบบ heal heal ไปเลยนะสำหรับตัวออฟรองนะคะเราจะใช้ไปที่ cool time เป็นหลักเหมือนกันนะคะเหมือนกับตัวดอกปุยฝ้ายเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายเรียกว่าเป็นตัว damage หลักอีกตัวหนึ่งของทีมเหมือนกันนะคะคุกกี้แวมไพร์เนาะตัวแวมไพร์นะคะเราใช้เป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้งห้าชิ้นเลยนะแล้วก็ออฟรองของตัวแวมไพร์เราจะเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักนะคะโอเคทั้งห้าตัวก็จะราวๆแบบคร่าวๆประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆมีออฟรองอยากจะแบบว่าเออแนะนำว่าเอ้ยทีมนี้ควรจะเปลี่ยนเป็นนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ สำหรับตัวสมบัติที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสามตัวนี้นะคะ ตัวแรกนะจะเป็นคัมภีร์นะคะ ตัวที่สองเป็นหนังสติ๊ก แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นนาฬิกานุ่มนิ่มนะ โอเค เราก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปลองลงให้ดูกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าพอไปลงแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเราควรจะทำยังไงกับมันดีเนาะ อันนี้เราจะเปิดเป็นโหมด auto ไปก่อนนะคะ เริ่มแรกเนาะ นี่มาแล้ว อุ้ยอุ้ยมังกร อืออือ แต่ว่าสังเกตง่ายๆนะ เอาจริงๆอ่ะ เราจะสังเกตที่สมบัติของหนังสติ๊กนะ เพราะว่าเราจะให้สมบัติหนังสติ๊กอะ cooldown มันพอๆกับตัว damage ของทีมเรานะ อย่างตัว damage ของเราอ่ะจะเป็นตัวฉลามกับตัวแวมไพร์เนาะ อันเนี้ยเราเห็นไหม พอมันไม่เท่ากันเมื่อไหร่อ่ะ เราก็จะแบบว่าปิด auto แล้วก็ค่อยมากดเองนะ จะเปิดเปิดปิดปิดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบว่าปล่อย auto จ๋าขนาดนั้นนะ เราต้องสังเกตระยะเวลาการ cooldown ของสมบัติดีๆนะ นี่ เออ แต่ตอนนี้มันก็ยังแบบว่าพอไล่ๆกันอยู่นะ เราก็ยังแบบเปิด auto ไปได้นะคะ นี่ อย่างนั้นแหละ เอ้ย กัด กัด เอ้ย แวมไพร์ อย่างนั้นแหละ เป็นไงล่ะ เออ โอ้โห เอ้ย แต่ได้อยู่ ได้อยู่ เออ เออ เฮ้ย ฮิว ฮิว เออ โอ้โห อย่างเงี้ย เมื่อกี้มันเหมือนจะไม่ค่อยเท่ากันนะ เราก็จะปิดไป อันนี้ อ่ะ มาเปิดใหม่อีกรอบ เราก็จะให้มันไล่ๆกันเห็นไหม สังเกตง่ายๆ จะสังเกตจากแวมไพร์ก็ได้นะคะ ว่าแวมไพร์ระยะเวลาการ cooldown ของแวมไพร์กับตัว cooldown ของตัวหนังสติ๊กอะมันจะไล่กันหรือเปล่า ถ้าเราแบบว่า เอ้ย ดูสองตัวแล้วมันรู้สึกว่า เอ้ย มันดูไม่ทันอะไรเงี้ย เราเลือกดูสักตัวหนึ่งก็ได้นะ อย่างเงี้ย พอมันไม่ทันเราก็จะปิดไปอย่างงี้นะคะ เนี่ยเราจะรอก่อน แล้วก็แล้วค่อยอย่างเงี้ย เรากดไปเองก่อนนะ แล้วค่อยมาเปิดใหม่ นี่เราก็จะเปิด auto แบบเมื่อกี้เนาะ พอมันทันกันเมื่อไหร่เราค่อยเปิด auto นะคะ เราก็จะทำวนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แบบว่าเราต้องสังเกตดีๆนะคะ นี่ โอ๊ยแต่ชอบเสียงพากย์นะ พอมีเสียงพากย์แล้วมันดูแบบว่าสนุกมันแบบ เออ โอ้โฮ เอาอีกแหละ โอ๊ย มึน มึน ได้อยู่ เออ มา เอ๊ย ฮิว โอ้โฮ ยัง ยัง ได้อยู่ ได้อยู่ เออ เฮ้ย แวมไพร์กัดหน่อยลูก ปิดฉากเลยไหมเนี่ย เฮ้ย อีกนิดเดียวสิ ได้ไหม โหยมันถึกจังเลยเนี่ย เอ้ยมืออีกแหละเนี่ย เดี๋ยวต้องลองรอเห็นไหม ก็อย่างเงี้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะอย่างที่เราเคยบอกอะเพราะว่าถ้ามันระยะเวลาการ cooldown ของตัวสมบัติกับ cooldown ของตัว damage อะมันไม่เท่ากันแล้วก็ค่อยปิดแล้วก็ค่อยเปิดให้มันแบบว่าเท่ากันนะคะนี้ก็จบเรียบร้อยเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำทีมลงด่าน episode ที่สิบสองของโหมดความมืดนี้นะถ้าเพื่อนไหนที่ยังไม่ผ่านด่านนี้ก็สามารถลองไปใช้ตามที่เราแนะนำให้ดูในคลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะหรือถ้าเพื่อนไหนอะที่ยังไม่มีตัว damage เหมือนอย่างที่เราลองใช้อย่างแบบตัวฉลามเชอร์เบตกับตัวแวมไพร์อย่างเงี้ยเราก็สามารถลองไปใช้เป็นอย่างเข้าไลท์หรือลูกเกดดำแทนได้เหมือนกันนะเราสามารถเอาไป adapt กับทีมที่เราลงให้ดูก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนไหนอ่ะ มีทีมที่บอกว่าเอ้ยด่านเนี้ยเราก็สามารถใช้ทีมแบบนี้ได้เหมือนกันนะก็สามารถแชร์ข้อมูลกันได้นะเราก็จะแบบว่าเออมันแลกเปลี่ยนข้อข้อมูลแบบว่าพูดคุยกันได้นะคะโอเควันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ